ปังมากพี่นัท ออกสินค้าใหม่อีกแล้วเหรออันนี้คือของ Lip it แพ็กเกจเหมือนยาดมอืมสบายปากนี่นะสบายปากแต่มันแค่นั้นเองแต่คนไม่ค่อยให้ความสำคัญเกี่ยวกับการแบบทากันแดดที่ปากที่เขาบอกว่าเหมือน Bobbi Brown เหมือน Dior อะไรเงี้ยมันไม่ได้เหมือนขนาดนั้นเว้ยแล้ว Bobbi Brown ก็มีชื่อสีราสเบอร์รี่จริงๆด้วยอวยป้าพี่นัทเหมือนลิปมันทั่วไปเลยวัสลีนเหมือนเลยคือลอกแตกระแหกระเหือกระแหกคือความฉ่ำเงามันจะแตกต่างกันนิดนึงอะประมาณนึงแต่เอาแล้วแต่แล้วแต่คนจะชอบนะทุกคน
แต่อันนี้ชอบอันนี้นะ
ต้องพิสูจน์ให้ครบว่ากันแดดได้จริงไหมไม่ใช่มาโบเบ้ไม่รู้คิดว่ากินน้ำจะหลุดไหมครับ โอ้ ก็ติดอยู่นะทุกคนพูดตรงๆนะ no sponsor ควรซื้อไหมหรือว่าไม่ได้ควรซื้อเพราะถ้าไม่ควรซื้อจะพูดเลยว่าไม่ควรซื้อ พุ่งสู่สามแสน subscribe ฝากกดไลค์แชร์ subscribe Superthankky Channel สวัสดีครับ Superthankky Channel สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับบนสวัสดีครับข้างล่างปังมากพี่ ช่วงนี้ไม่เจ็บคอบ่อยจังวะ เป็นอะไรวะเนี่ย ปังมากพี่นัทเอาอีกแล้วหรอออกสินค้าใหม่อีกแล้วหรอ อย่างแรกต้องฟาดก่อนเลยคือนัทบอกเลยนะว่าหมดทุกสาขาไม่มีสาขาไหนเลยที่มีเพราะบริษัทคือหมดแล้ว การตลาดเปล่านะแล้วบอกเลยนะว่าฉันเนี่ยเป็นผู้หนึ่งที่ปากลอกเหมือนกันแต่วันนี้ไม่ได้มารีวิวหรอกว่าปากลอกไม่ลอกอะไรเงี้ยเพราะว่าถือว่าดีขึ้นแบบนึงแล้วไม่ได้เคลมตรงนั้นโดยพี่นัทเขาเคลมแดงแล้วว่าปากเก่าเขาเป็นแบบนี้คือลอกแตกระแหกระเหือกระแหกปัจจุบันเขาปากเขาดีขึ้นก็เลยเอามาเดี๋ยวลองดูหน่อยดีกว่าว่าแบบสีเขาเป็นยังไงบางคนก็เคลมว่าโอ้โหมันเหมือนนู่น Bobbi Brown มันเหมือนแบบโน่นนี่นั่นอวยป้าพี่นัทซึ่งแต่เนี่ยจัดมาเลยสามสีด้วยกันนะครับราคาค่อนข้างดีนะราคาหนึ่งร้อยสี่สิบสามบาทราคาดีเลยทุกคนอันนี้คือทั้งสามตัวนะครับของ Lip it เดี๋ยวให้ดูก่อนเลยนี่นะครับทุกคน แกตลกมากคือแต่งานแบบกินข้าวอยู่ทุกคนแล้วตอนนั้นสองทุ่มกว่าๆแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยลิปพี่นัทกำลังมาเลยกูก็วิ่งแบบสุดๆเพื่อไปซื้ออะปรากฏวิ่งเสร็จปุ๊บไปซื้อมาสองอันก็คือเป็นเนี่ยเป็นสองเป็นสองอันนี้มาพนักงานอะงงมากนะมีลิปอันนี้ไหมครับยังไม่มีนะคะยังไม่เห็นเข้ามาเลยบอกเฮ้ยพี่แต่มันเข้ามาแล้วนะไปดูปุ๊บเอามีอยู่สองอันนี้แขวนอยู่ พี่ครับมีแค่สองสีใช่ไหมพี่บอกใช่ตับมั่นใจนะใช่แล้วก็เดินไปกินปุ๊บเหลือเวลาประมาณไม่ถึงห้านาทีตีบอกว่ามีอีกมีอีกสีหนึ่งกูก็วิ่งมาอีกพี่ครับมีไหมก็ไปหยิบมากล่องแบบกล่องใหญ่ๆทุกคนแบบมีเยอะมาก ในที่สุดก็ได้มา ถ้าก็ตอนนี้ได้สามสีแล้วแต่พนักงานอยากให้รู้หน่อยว่ามีจริงๆเรามาเริ่มทีละสีนะครับทุกคนเริ่มที่อันนี้ก่อนเลยอันนี้ต้องรู้สึกว่าคนน่าจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะเพราะไม่ค่อยมีคนรีวิวว่า Lip It นะครับ Everyday Sunblum เอส พี เอฟ สิบห้า พี เอ บวกบวก Green Grape ต้องบอกจริงๆแล้วว่าหลายคนไม่ค่อยให้ความสำคัญเกี่ยวกับการแบบทากันแดดที่ปากเนาะหรือส่วนผสมที่มีกันแดดเกี่ยวกับปากอะไรเงี้ยจริงๆอะควรนะทุกคนนะแพ็กเกจเหมือนยาดมแต่รู้สึกว่าอย่างเงี้ยพกพาง่ายนะต้องชอบแบบไม่ต้องแบบอะไรเยอะแยะแพ็กเกจโดยรวมเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนะมันก็จะมีความแบบน่ารักอะสไตล์ Cathy Doll นะทุกคนเนาะโอ้ยรู้ป่ะทั้งดิดู เฮ้ยเนื้อเขาค่อนข้างเบานะทุกคนนะแต่ก็มีความมันๆอยู่หมายถึงว่าถามว่าเหมือนลิปมันทั่วไปไหมอันนี้บอกตรงว่าเหมือนลิปมันทั่วไปเลยสามารถปกป้องนะครับ ยู วี เอ ยู วี บี ได้ด้วยมี เอส พี เอฟ สิบห้านะครับทุกคนนะต้องพิสูจน์ให้ครบว่ากันแดดได้จริงไหมไม่ใช่มาโบเบ้ ไอ้ทุกคนดูเป็นสีดำๆอย่างนี้เลยนะคือแสดงว่ากัน ยู วี ได้จริง หรือว่าเป็นสีดำอย่างนี้อยู่แล้ววะลองที่แขนนะทุกคนนะ อ๋อก็มีบางๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่อันนี้ลิปมันของธรรมดาที่ไม่ได้มี เอส พี เอฟ นะครับทุกคนนะ นี่นี่ไม่ได้มี เอส พี เอฟ เห็นปะก็จะไม่ได้มีแบบ นี่หรือมีวะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้มี เอส พี เอฟ นี่ ลองอันนี้นะปึ๊บ มันก็ขึ้นนิดนึงปะหรือก้อน ยู วี บี กูพังอืมเป็นเหมือนฟิวเงาอ่ะ แต่อย่างเงี้ยจริงดูเข้มสุดเลยนะแสดงว่าอาจจะมีบ้างอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าหรือกูทำผิดวะอันนี้ขอโทษนะอันนี้ไม่ศึกษามาก่อนจริงแต่ที่เราอยากรู้คือนี่สีราสเบอร์รี่เขาบอกว่าสีมันสวยโอ้ ว่าสีมันสวยมากเดี๋ยวแกใครเดี๋ยวฉันจะบอกให้นะว่าควรจะซื้อไหมหรือไม่ควรซื้ออันนี้พูดตรงๆนะ no sponsor บอกเลยเดี๋ยวบอกเดี๋ยวพูดเลยว่าควรซื้อไหมหรือว่าไม่ได้ควรซื้อเพราะถ้าไม่ควรซื้อจะพูดเลยว่าไม่ควรซื้ออ่ะลองดูก่อนอันนี้คือลิปของสีราสเบอร์รี่นะครับสีศูนย์หนึ่งอ่ะเดี๋ยว swatch ให้ดูก่อน ก็จะมีสีแบบเบาๆอย่างนี้นะครับทุกคนอุ้ยสีค่อนข้างสวยอยู่นะสี feel เหมือนแบบอุ้ยเป็นสีแบบคล้ายๆกับ Bobbi Brown เลยนะ Bobbi Brown ก็มีชื่อสีราสเบอร์รี่จริงๆด้วยเดี๋ยวขอเช็ดปากเดิมแป๊บหนึ่งนะมา
A few moments later.
อ่ะมาแล้วทุกคนเดี๋ยวลองเลยอันนี้ให้ดูสีกับสีจริงเขาค่อนข้างจะเข้มๆอย่างนี้นะทุกคนนะนี่เห็นปะเอาลองเลย หนึ่งสาม อืมเดี๋ยวค่อยๆบอกทีอย่างแล้วกันเนาะหนึ่งกลิ่นก่อนเลยกลิ่นอ่ะก็คือมีความหอมแบบราสเบอร์รี่ของเขานั่นแหละแบบกลิ่นเบาๆนะทุกคนนะแต่จริงๆนะทาไปเนี่ยรู้สึกว่ามันแตกต่างจากตัวพวกแบบอะไรนะ Bobbi Brown หรือพวก Dior เหมือนกันนะแบบเพราะหลายๆคนแบบเทียบกับกับน้องนะต้องเลยไปเปรียบเทียบด้วยนะครับไอ้อันเนี้ย Dior ที่ใช้อยู่นะกับ Bobbi Brown ที่ใช้อยู่นะทุกคนนะเวลาเราทาพวก Bobbi Brown หรือว่าพวก Dior เนี่ยเวลาทาไปปุ๊บเนี่ยเนื้อมันอาจจะมีความแบบทาไปแล้วมีความแบบชุ่มชื้นอะแต่ว่าจะมีความหนักกว่าแต่เนี้ยทาไปปุ๊บถามว่าชุ่มชื้นไหมชุ่มชื้นนะไม่ได้หนักแต่เหมือนเน้นความมันอะเข้าใจปะมันเป็นความมันๆแบบพี่ต้องพูดไม่ถูกนะมันเป็นความมันแบบมันจะไม่หนักเท่าแต่มีความแบบมันๆถ้าทุกคนนึกออกนะเคยทานี่ปะวัสลีนเหมือนเลยเออไปเอาวัสลีนมาทาปาก feel นั้นนะทุกคนแต่มันแตกต่างกันนะมันไม่ได้ถึงขนาดแบบ Dior ขนาดนั้นแต่สีสวยไหมสีสวยนะทุกคนนะอืมฉันว่าขายก็ไม่ได้ขาย Bobbi Brown ขนาดนั้นนะใครบอกว่าขาย Bobbi Brown วะ คล้ายกับ Bobbi Brown เลย
คล้ายกับ Bobbi Brown เลย Bobbi Brown เลย
ก็ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นนะแค่รู้สึกว่ามันมันด้วยซ้ำอะมันดูมันมันนิดนึงด้วยซ้ำอะทุกคนแต่สีสวยเลยต้องรู้สึกว่าที่เขาใส่ความมันมาประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ไม่ได้ให้มันแบบชุ่มชื้นแบบเคลือบอันนี้เกินไปอะทุกคนคือหนึ่งเป็น balm ด้วยแหละแต่ความเป็น balm ของเขาอะเขาใส่ความชุ่มชื้นน้อยๆมานิดนึงเพราะว่าบางทีอะปากอะทุกคนพอมันหนักเกินไปอะมันทำให้สบายไม่สบายปากเว้ยอันนี้มีความสบายปากนะแต่พุ่งตรงว่าก็มีความมันใครที่ไม่ชอบความมันของปากก็อาจจะรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ชอบน้องขนาดนั้นนะครับทุกคนนี่ฉันมีส่วนผสมมาฉันจะมาดูว่าคือมีอะไรบ้างเขาจะมีพวกสารสกัด เอช เอ นะครับทุกคนเป็นการผลัดริมฝีปากให้ผิวดูเรียบเนียนขึ้นคนที่ปากลอกก็อาจจะต้องเหมาะกับตัวนี้มากๆนะครับมีสารจากบีทรูทด้วยให้ผิวปากดูกระจ่างใสก็ ceramide นะครับบำรุงริมฝีปากด้วยนะทุกคนนะอืม ประมาณนี้อืมสบายปากดีนะสบายปากแต่มันแค่นั้นเองและนี่คือสีปากธรรมชาตินะครับทุกคนเมื่อโดนแสงแดดแล้วก็ใช้กล้อง iPhone นะครับทุกคนสีสวยนะทุกคนสวยเลยหลบมาข้างนอกยิ่งรู้สึกว่าเออสีปากสวยดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่หนักเกินไปดู เห็นไหมต่อไปอันนี้คือ Lip It นะครับทุกคนก็คือเป็น Lip It Tint Me Healthy Balm นะครับศูนย์สอง Watermelon นะครับทุกคน texture ต้องบอกไปแล้วนะทุกคนนะจะดูแค่สีเฉยๆมันเป็น Watermelon นะครับสีมันจะต่างกันยังไงเดี๋ยวต้องจะซอสให้ดูนะตีเป็นสาวก Dior นะครับทุกคนนะก็จะแบบว่ามีความแบบชำนาญการ
เฮ้ย
อ่ะทุกคนดูนะอันนี้คือ Watermelon นะครับทุกคนอันนี้คือ Raspberry นะครับ Watermelon จะมีความแบบติดชมพูส้มๆนิดนึงส่วนนี้จะมีความชมพูแบบแดงๆกลมๆกลมๆบลมๆเดี๋ยวต้องจะลองให้ตีลองทาดูนะครับว่าเป็นยังไงตีลองทาหน่อยตีบอก texture นะ texture รู้สึกยังไงบ้างเนี่ยเอาแบบความจริงเลยเราจะแบบเป็นผู้ที่รักผู้บริโภคสุดๆวันนั้นไปหาซื้อแบบทำทำงานใช่ไหมทุกคนไปเจอน้องคนหนึ่งหนูซื้อแบบมันเป็นของคำที่เปลี่ยนชีวิตตั้งเลยนะคือคำว่าหนูซื้อของตามพี่บ่อยมากเฮ้ยแล้วทุกวันนี้เราดูสินค้าเยอะมากเขาต้องซื้อตามเราบ่อยมากแสดงว่าเขาต้องแบบไว้ใจเราจริงๆอะเนาะเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องห่วงนะฉันจะทำให้ดีที่สุด เป็นไง
อร่อยอ่ะอร่อยอ่ะ
ไม่ได้ให้กิน
หอมอ่ะสีดีนะดูดิทาแล้ว
ความรู้สึก เออ
ธรรมชาติเลยเนาะ
อืมอ๋อจะติดส้มๆเห็นปะจะมีความส้มๆนิดนึง
เออชอบสีนี้
นี่นะทุกคนก็คือเป็นสีปากประมาณนี้เลยส่งตีไปประมาณนี้นะครับอ่ะให้ดูใกล้ตีดูใกล้นี่
ของเขามันอมชมพูเอ้ยของเขามันอมส้มเนาะของเต็งมันอมอมชมพูตุ่นแดงเหรอ
คิมิโนตะเนกะ อืมเอาส้มๆก็เป็นสีปากที่แตกต่างกัน texture เป็นไงบ้างไหนบอกลูกบอกคนดูหน่อย
สบายปากนะไม่หนัก
แล้วแตกต่างจากตัว Dior ไหมที่เขาบอกเหมือน Dior มากเหมือนเหมือนแบบพวก Bobbi Brown มากเหมือนจริงไหมแบบเวลาใช้อ่ะ
เขาว่ามันเหมือน Dior มากกว่า Bobbi Brown นะ
อืมตู้สบายสบายปากดีแค่แล้วความรู้สึกมันมันมีความรู้สึกมันไหม
ก็เหมือนลิปปาล์มอะก็มันมันแบบปาล์มไม่ได้มันแบบอย่างนั้นอะเหมือนลิปปาล์มปกติ
อืมแต่แต่รู้สึกว่าแค่รู้สึกว่ามันแบบมัน texture มันต่างจากตัว Dior เหมือน Dior มันจะมีความแบบชุ่มชื้นแบบพอทาปุ๊บมันจะมีความแบบรู้สึกเลยว่าปากมันดูแบบปากฉันกำลังเงาอยู่ตอนเนี้ยอะไรแบบว่าแต่นี่ทาไปรู้สึกว่ามันมันปากเหมือนทาวาสลีนอะมันเป็น feel นั้นอะคือความฉ่ำเงามันจะแตกต่างกันนิดนึงอะประมาณนึงแต่เอาแล้วแต่แล้วแต่คนจะชอบนะทุกคน
แต่อันนี้ชอบอันนี้นะ
อืม ไปได้ ก็เป็นการรีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวจะลองดูว่ามันค่อนข้างติดนู่นนี่นั่นไหมนะเช่นแบบอยากหอมกระดาษจัง โอ้ ก็ติดอยู่นะทุกคนมาดูกันว่ากินน้ำจะหลุดไหมนะครับคือทดสอบละเอียดละเอียดเลยทั้งการกินน้ำทั้งการโดนกระดาษทิชชู่อะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ยังโอเคอยู่นะไม่ได้แบบหลุดหรือเป็นคราบอะไรนะครับทุกคนอืมโดยรวมถือว่าทำได้ดีนะครับทุกคนนะเกี่ยวกับการลิปตัวนี้ถามว่าควรจะซื้อไหมถ้าถามแตงนะต้องก็ซื้อนะเพราะหนึ่งเป็นคนชอบพกลิปแบบนี้มากแล้วก็มันให้สีด้วยเพราะจริงความชุ่มชื้นนะทุกคนมันจะมีความแบบเติมเต็มริมฝีปากได้ค่อนข้างดีแต่ว่าอย่างที่บอกนะความรู้สึกแตงคนเดียวนะมันแตกต่างจากตัวที่เขาบอกว่าเหมือน Bobbi Brown เหมือนเหมือนแบบ Dior อะไรเงี้ยมันไม่ได้เหมือนขนาดนั้นเว้ยแต่เราไปดูหน่อยแล้วคอมเมนต์กันหน่อยว่าเหมือนไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนนะแล้วก็คุ้มที่จะซื้อไหมถามว่าต้องสับต้องว่าคุ้มนะเพราะสี่สิบสามบาทคือถูกมากถูกมากแล้วคือน่าจะใช้ได้นานมากมาในขนาดสามกรัมด้วยกันนะครับทุกคนสองตัวนี้ส่วนผสมเหมือนกันนะครับทุกคนแค่แบบว่ามีความแตกต่างของ watermelon กับราสเบอร์รี่ เนี่ยครับนะ ถ้าเราชอบสีไหนมากกว่ากันต้องรู้สึกว่าชอบสีราสเบอร์รี่มากกว่า สีมันมีความแบบธรรมชาติดี ข้อดีของตัวนี้คือต้องรู้สึกว่ามันไม่ให้ texture ที่หนักหรือมันดูแบบหนาขนาดแบบพวก Dior หรือ Bobbi Brown มันก็จะมีความแบบเออสีมันดูธรรมชาติกว่า ผู้ชายก็จะเหมาะนะครับในสีแบบนี้มากๆแบบทาแบบทารอบเดียวพอให้มันมีสีออกมานิดนึงแค่นั้นเอง โอเคนะ สบายปากดี ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนเกี่ยวกับการรีวิวลิปของพี่นัททุกคนคิดว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้าใครชอบไม่ชอบยังไงก็ลองคอมเมนต์เอาไว้นะครับทุกคน ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนฝากทุกคนกดไลค์แล้วกดติดตาม Subscribe ตรงไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ปังมากพี่นัทมาแบบกระทันหันเลยนะเนี่ย